อ่าก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับวันวันของเด็กช่างนะครับวันนี้ก็กลับมากันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับการรีวิวมังงะนะครับก็เลยมารีวิวมังงะเก่าๆที่คุยมาเช่นเคยนะครับส่วนไอ้พวก แอ ล ซี ที่ได้ใหม่ๆมาในเดือนพฤษภาคมเนี่ยผมก็กำลังเล็งๆอยู่นะครับว่าจะสั่งมาดีไหมแต่ตอนนี้คืออยู่คนละบ้านก็เลยไม่มีโอกาสได้สั่งสักทีนะครับแต่ก็จะเร็วๆนี้แหละอ่ะก็จะได้สั่งมาแล้วก็ทำเก็บตกมังงะนะครับเพราะว่ามันก็คงไม่ใช่แบบเรื่องใหม่เรื่องอะไรนะครับมันก็ไม่ต้องรีวิวอะไรมากเพราะว่าส่วนมากที่ผมสั่งมันก็เป็นเพียงแค่เล่มต่อที่ผมได้รีวิวไปหลายเรื่องแล้วนะครับวันนี้นะครับเรื่องที่ผมจะมาทำการรีวิวให้คุณผู้ชมฟังนะครับ ก็คือเรื่องนี้นะฮะปิ๊งรักรุ่นพี่สายดุนะครับแน่นอนครับว่าไอ้เรื่องนี้ผมได้ทำการทำคลิปเก็บตกมังงะไปใน อี พี ที่สามนะครับตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ได้แกะอ่านเลยนะครับเนี่ยแหละครับคือปัจจัยหลักที่ทำให้ผมชอบเป็นสายดองอะไรอย่างเงี้ยซื้อมาก็แทบไม่ได้อ่านเลยนะครับวันนี้ก็ประจวบเหมาะนะครับจะมาแกะให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเรื่องนี้สำหรับเรื่องนี้เนี่ยที่ผมซื้อมาก็เจตนาชัดๆเลยก็คือมันเป็น ค่ายของเซนจูด้วยแล้วก็หน้าปกนี่คือสวยด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือผมไปอ่านเนื้อเรื่องย่อมาหรือเป็นเนื้อเรื่องสั้นอ่ะที่เขาแบบเนื้อเรื่องที่เขาก่อนจะขายแบบขายแบบเป็นรูปเล่มมาแล้วนะครับก็เลยทำให้อ่ะก็เลยจัดจัดไปนะครับน่าสนใจดีอ่ะก็มาแกะกันเลยนะฮะ อ่านะครับส่วนหน้าปกนะครับมันก็จะเป็นหน้าปกฉบับแบบด้านนะครับนี่ก็คือแบบไม่ได้เงาไม่ได้อะไรนะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับสวยมากๆนะนี่เห็นไหมปิ๊งรักรุ่นพี่สายดุเล่มที่หนึ่งนะครับแต่งโดย Makoto Kudou นะครับอ่าเป็นของเซนชูนั่นเองนะครับส่วนหน้าปกนี่คือแบบสวยมากนะครับเป็นแบบเป็นการวาดลายเส้นที่แบบถ้าไม่บอกว่าเป็นแนวอะไรสักอย่างอ่ะก็เดาๆก็น่าจะเป็น love comedy นะครับก็เช่นเคยนะครับแนวนี้ผมชอบอ่าเอามาดูที่สันนะครับนี่อ่าก็ประมาณนี้ซื้อมาในราคาเก้าสิบบาทนะครับอ่าส่วนด้านหลังนะครับนี่ความไม่เอาไหนคือพรสวรรค์ในการสร้างความประทับใจเนื้อเรื่องย่ออยู่นี่โอ้โหกูไปอ่านอะไรโฟกัสอะไรตรงนี้ล่ะนะครับอ่าก็จะเป็นแนวโรแมนติกนะครับเหมาะสำหรับทั่วไปราคาเก้าสิบบาทและที่สำคัญก็คือหนังสือฉบับนี้นะครับพิมพ์ด้วยกระดาษถนอมสายตานะครับราคาเก้าสิบบาทนะครับใช้กีรีดแล้วนะครับสำหรับเซนจูนะครับถือว่าอ่ะก็ไม่พูดแล้วกันไม่พูดแล้วกันนะครับกลัวพูดหลายคลิปมากเดี๋ยวก็นั่นมีอคติกับเขาเกินไปนะครับแต่ผมเชื่อว่าคนดูน่าจะรู้อยู่นะเดี๋ยวมาดูหน้าแรกกันนะครับ อ่าอ๋อหน้าแรกก็จะเป็นหน้าสีนั่นเองนะครับตอนแรกผมนึกว่าผมของรุ่นพี่เนี่ยน่าจะเป็นสีทองนะครับทำไมเปิดมามันดูออกม่วงๆไงไม่รู้นะเซนจูนี่เขาก็จะทำแบบเกี่ยวไว้อย่างนี้เออค่อนข้างแบบใหญ่ดีนะอ่า ลายเส้นก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับอ่าเปิดมาก็จะเป็นรูปของรุ่นพี่นั่นเองนะครับ แล้วก็ไปดูที่หน้าหลังนะครับ ปึ๊บ อ่าก็ไม่มีอะไรมากอ่าสันก็ไม่มีอะไรก็นี่มีหน้าสีหน้าแรกหน้าที่สองอู้มีหลายตอนนะนี่ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สิบหก ผมก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นการ์ตูนแบบเนื้อเรื่องยาวเหยียดคือเนื้อเรื่องต่อกันเลยไหมหรืออาจจะเป็นการ์ตูนแก๊กก็ได้เพราะว่าเห็นน้องๆหรือเห็นตามคอมเมนต์ในเพจของเซนจูเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเป็นการ์ตูนแบบออกแนวแก๊กนิดนึงนะครับก็เลยอ่ะว่าจะมาดูนะครับอ่ะส่วนหน้าสีนะครับก็จะมี หนึ่งสองอ่ามีสองหน้านะครับเพราะรวมเป็นสี่หน้าหลังเนี่ย อ่านี่เห็นไหมอ่าเปิดเรื่องมานะครับก็เกะกะถอยไป นะครับรุ่นพี่มันก็นั่นแหละปิ๊งรักรุ่นพี่สายดุจริงๆไหมล่ะนี่กระดาษก็กรีนลีดนะครับแต่มันเป็นกรีนลีดที่แบบดูไม่ค่อยเรียบอะไม่รู้นะผมรู้สึกเองว่านะก็คือถนอมสายตานั่นแหละแต่ สัมผัสกระดาษอะถ้าเทียบกับเทมเมอร์หรือพวกของรักพิมพ์อย่างเงี้ยคืออันนั้นกระดาษเขาจะดูแบบเนียนๆเลยนะแบบโอ้โหเหมือนกระดาษทั่วๆไปอะนะครับแต่อันนี้มันยังมีแบบเหมือนจะออกแนว smooth bright มากกว่าครับอะไรวะโอ้ในที่สุดก็พูดทักทายแบบดีๆได้สักทีโอ้โหดูทรงแล้วนะครับไอ้คำว่ารุ่นพี่สายดุมันจะคงเป็นแค่ชื่อเรื่องจริงๆนะครับน่าจะออกแนวแบบซึนเดเล่ว่ะเออรุ่นพี่แบบออกแนวปากไม่ตรงใจอะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะแล้วผมก็จะทำการอ่านก่อนแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะเนื้อเรื่องน่าติดตามอะไรยังไงอ่ะก็จะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับผม อ่านะครับผมก็ได้ทำการอ่านจบไปแล้วนะครับภายในระยะเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนที่เนื้อเรื่องไม่ได้ประติดประต่อกันหรือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ต้องติดตามแบบเออยาวเหยียดหรือต่อกันอะไรอย่างเงี้ยว่ามันเป็นยังไงนะครับมันเป็นการ์ตูนแนวแก๊กนะครับที่จะออกแนวแบบพ่อบ้านสุดเก๋าหรือพี่ชายพลัง X อะไรน้องสาวพลัง Y อะไรสักอย่างนะฮะคือจบภายในตอนเลยก็คือจบตอนนี้ปุ๊บก็ไปเริ่มแบบรูทใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่ค่อยเหมาะสำหรับแนวที่ชอบสายเนื้อเรื่องหรือเดินเนื้อเรื่องยาวๆอะไรอย่างนี้นะครับก็คือมันจะออกแนวแก๊กตลกขบขันไหมก็มันก็ไม่ได้เชิงตลกขบขันนะครับแต่มันจะเป็นแนวแบบแอบรักแอบชอบกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คือต่างคนต่างไม่สามารถพูดออกไปได้ไอ้คำว่าปิ๊งรักรุ่นพี่สายดุก็คือพระเอกก็ชอบรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่ก็ชอบรุ่นน้องแต่เพียงแค่ปากมันไม่ตรงกับใจอะเนาะบางทีนิสัยการกระทำคำพูดมันออกไปอีกแบบนึงแต่ในใจมันคิดอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยฮะก็เนี่ยเป็นรุ่นพี่คนดุนิดหน่อยบอกแล้วใช่ไหมว่าให้เช็คดีก่อนขอโทษค่ะอะไรอย่างเงี้ยผมไม่รู้อะไรเงี้ยคือรุ่นพี่มันก็จะดุรุ่นน้องก่อนอะไรรุ่นน้องมันก็แอบแอบมองรุ่นพี่แอบชอบรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ นี่เกะกะถอยไปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะขอโทษครับอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายนะครับก็นั่งแอบมายิ้มคนเดียวสำเร็จอ่ะในที่สุดก็พูดแบบทักทายดีๆได้สักทีอะไรอย่างนั้นนะนี่เห็นไหมก็ปากไม่ตรงกับใจจริงๆด้วยนะ ปึ๊บนี่พอรุ่นน้องมาทักบ้างมีธุระอะไรอะไรอย่างงี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอีกสักพักก็มานั่งคิดนะครับว่ากูพูดอะไรออกไปนะครับแบบทักทายดีๆไม่ชอบนะครับเออมันชอบคนโหดอะไรอย่างงี้ <laughs> อ่ะจบภายในตอนไหมล่ะดูนะครับก็คือเรื่องก็ดำเนินไปเรื่อยๆอะไรนะก็ออกแนวหวานๆแนวแบบแอบรักแอบชอบกันเรื่องนี้นะครับคงจะไม่เหมาะกับคนโสดอย่างเราๆนะฮะใครมีแฟนแล้วก็ดูได้ไม่ว่ากันนะครับแต่ใครที่ยังไม่มีแฟนไม่ดูจะดีกว่านะครับ <laughs> ก็คงประมาณนี้นะฮะ นี่เห็นไหมก็ส่วนตัวนะครับผมค่อนข้างชอบลายเส้นมากนะครับลายเส้นนี่คือแบบสวยงามมากตั้งแต่หน้าปกละนะครับพอมาติดตามลายเส้นด้านในก็อ่ะถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับคุ้มราคาพร้อมกับกระดาษคุณภาพอะไรอย่างนี้นะเนื้อเรื่องก็เป็นออกแนวแก๊กๆผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าแนวนี้ผมก็อ่านมาบ่อยแล้วนะครับมันก็จะเป็นการบอกชอบกันไปบอกชอบกันมาจบแล้วเห็นไหมตอนแรกมาตอนที่สองก็เริ่มรูทใหม่แล้วเห็นไหมมันก็จะไปเริ่มตอนใหม่แบบไม่ทันได้อะไรเลยอะแป๊บเดียวผมก็ว่าอยู่นะว่าทำไมมันถึงทำสารบัญแบบเยอะเออ เห็นไหมแบบตอนหนึ่งถึงสิบหกอ่ะแบบแป๊บเดียวจบเลยอ่ะเออไม่กี่หน้าเองอ่ะบางทีสี่ห้าหน้าก็คือจบตอนหนึ่งละก็คืออ่านได้เรื่อยๆครับมันเป็นแนวแบบจบในตอนที่บางทีก็อาจจะมาในรูปแบบของการเจอรุ่นน้องคนอื่นไปเจอเพื่อนที่ทำงานคนอื่นจะมีหึงมีงอนกันนะเป็นเรื่องปกตินะครับแนวแนวนี้นะฮะความเข้าใจผิดอะไรกันอย่างนี้ก็คงพูดอะไรมากไม่ได้นะครับเพราะว่ามันแล้วแต่คนชอบจริงๆเนี่ยมาตอนที่สี่แม่งก็เปลี่ยนลุคแล้วเห็นไหม แต่ส่วนตัวนะครับผมชอบผมชอบรุ่นพี่นะเพราะว่าออกแบบไม่ได้เออถือว่าตรงสเปคอยู่พอสมควรนะครับแนวแนวแบบเออดุๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วเป็นรุ่นพี่นะฮะอ่าเห็นไหม ไม่รู้ว่าหลายๆคนชอบไหมนะเนี่ยเห็นไหมแป๊บๆไปถกตอนแล้วมาไม่กี่หน้าเองคือคือผมก็ไม่ต้องบรรยายความสนุกอะไรมากมายนะครับเอาง่ายๆก็คือถ้าจะถามหาถึงความสนุกอ่ะมันต้องเริ่มมาจากการที่คุณชอบแนวอะไรก่อนนะครับถ้าชอบแนว romance อ่ะผมก็แนะนำเลยต่อให้เป็นการ์ตูนแก๊กก็ตามเพราะว่ามันก็ต่อไปเรื่อยๆคือแบบต่อให้มีเล่มสองเล่มสามคือแต่งจบภายในตอนอ่ะก็อ่านต่อไปเรื่อยๆไม่มีสะดุดไม่มีขัดเพราะว่ามันก็ถือว่าแบบเออง่ายดีนะแบบจบในตอนไปเลยไม่ต้องไปแบบไม่ต้องค้างแล้วไม่ต้องไปตามเก็บเล่มหนึ่งเล่มสองละอะไรอย่างนี้นะแต่ถามว่าถ้ามันมีเล่มสองผมก็นะ ผมก็ตามเก็บเช่นเคยนะครับเพราะว่าผมชอบลายเส้นเรื่องนี้มากนะฮะถ้าเรื่องนี้มี Anime หรือว่ามีเล่มสองก็อุดหนุนเช่นเคยนะครับผมรอส่วนความสนุกนะครับผมให้แค่เจ็ดเต็มสิบแล้วกันเพราะว่าแนวนี้ผมเห็นมาแล้วนะครับให้เกินห้าเนี่ยก็เพราะว่ารุ่นพี่ล้วนๆนะครับแล้วก็ลายเส้นแล้วก็คุณภาพกระดาษหรือว่าไม่จะเป็นหน้าปกนะครับกับราคาที่ค่อนข้างจับต้องได้นะครับรวมไปถึงเป็นค่ายที่ค่อนข้างมีปัญหากับคนน้อยที่สุดนะครับถ้าให้เทียบกับหลายๆค่ายที่ผ่านมาปัญหาเยอะจริงๆนะฮะก็คงไม่มีอะไรมากเนาะมันแล้วแต่คนชอบจริงๆนะครับก็ไปสนับสนุนหรือซื้อของมีลิขสิทธิ์ได้นะครับที่เว็บเซนจูหรือว่า Shopee ก็ได้เช่นเคยนะครับอ่ะก็คงไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้วันๆของเด็กช่างก็คงต้องขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับที่จะเป็นเก็บตกหรือไม่ก็รีวิวนะก็ต้องรอกันอีกทีนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ